ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าขึ้นรถไฟ ฝันว่าขึ้นรถไฟแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ oracle แล้วก็ไพ่ทาโร่ในการเปิดทำนายดวงให้นะคะว่าฝันว่าขึ้นรถไฟแปลว่าอะไร แป้งแก้มแดงไม่เท่ากัน ฝันว่าขึ้นรถไฟแปลว่าแฟนเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดีด้วย ฝันว่าขึ้นรถไฟ มีดวงจะได้เดินทางค่ะ มีดวงจะได้เดินทางไกล มีดวง มีดวงจะได้เดินทางไกล แล้วก็มีดวงที่จะได้เงินจากทางไกล ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน แฟนเก่าจะโทรมาง้อขอคืนดี ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน แล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินนะ มีดวงได้เงิน มีดวงได้เงิน แฟนจะมาง้อ แฟนจะโทรมา ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน เนี่ยมีเกณฑ์จะได้เงิน เป็นตัวเหมือน เอ่อ โม โมติคอน เงินบิน แล้วก็อันนี้ก็มีเกณฑ์เดินทางไกลค่ะ เรามาดูเลขนำโชคนะคะ ฝันเห็นรถไฟเลขอะไร เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สาม ค่ะ เลขนำโชค ท่านใดต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาค่ะ ก็หรือเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะคะ จะมีที่อยู่